จันยาอำไพค่ะ เป็นหน้าเป็นแผนกหน้าที่เกี่ยวกับโภชนาการค่ะ จะอธิบายเกี่ยวกับการทำ เอส แอนด์ ดี นะคะ ก่อนที่ทำนี้คือ ไปทำก็ที่ไหนทำที่พระรามเก้าก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไร แล้วพอไปทำที่ Plarnkhoi ก็ดีค่ะรู้สึกดี รู้สึกดี แล้วก็เห็นอะไรแปลกๆ หลังจากนั้นก็กลับมาทำที่โรงเรียนบ่อย แล้วก็ทำที่บ้าน ความรู้สึกตอนแรกก่อนที่จะทำนะคะ เป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ขี้โมโห หงุดหงิด ได้ยินอะไรไม่ได้ไม่ยอมใคร จะต้องมีเรื่องกับเขาตลอด ไม่มีเหตุผล แล้วก็พูดจาแรงๆ แต่พอหลังทำเข้าอาการอ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะเป็นคนที่ปวดหัวบ่อยเป็นไมเกรนแล้วต้องใช้ยาวันละหกเม็ดน่ะ เป็นประจำ แต่พอทำมาได้ประมาณ สองสาม เดือนก็ไม่เท่าไหร่พอมาเริ่มต้นดูเวลาทำใหม่ตั้งแต่ สามเดือนได้สามเดือนกับสี่เดือนรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ปวดหัวแล้วเราไม่ใช่ใช้ยาตัวนี้แล้ว ทำไมเราไม่ได้ใช้ยาตัวนี้เราเลยต้องทำทำทุกวันทำทุกวันแล้วทำบ่อยๆแล้วตั้งใจทำก็เกิดอาการดีขึ้นการถ่ายเหมือนก็ได้เขย่าแล้วก็ได้ถ่ายถ่ายเป็นประจำ ถ่ายดีค่ะแล้วก็เนื้อตัวที่เป็นตะคริวก็หายตัวเองอะตอนนอนพอตื่นขึ้นมาปุ๊บจะเดินตัวแข็งมือไม้กลางไปหมดเลย แต่พอทำตัวนี้แล้วนะคะ จะหายจากการเป็นตะคริวเป็นเหน็บนี่จะหายเลยค่ะแล้วโรคปวดหัวเนี่ยหายเลยหาไม่เป็นเลย แล้วหลังจากนั้นสังเกตตัวเองอารมณ์ค่ะอารมณ์จะเปลี่ยนไปได้มากเลยจากที่กับลูกก่อน ลูกเนี่ยเป็นเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองพูดอะไรก็ไม่ฟังจะแวะใส่แม่อยู่ประจำแล้วก็จะทะเลาะกัน พอหลังจากทำ เอส ดี จะเบาลงอ่ะจะรับฟังเขาจะให้เขาพูดก่อนแล้วเราก็ค่อยพูดค่อยอธิบายเขาแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่เย็นนิ่งกับเขาเขาก็รับฟัง ก็ดีค่ะดีขึ้น แล้วก็ปัญหาที่โรงเรียนกับเพื่อนฝูงเนี่ยไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะสามัคคีกันเท่าไหร่เวลาใครมาพูดแรงๆจะเกิดการเครียดโมโหหงุดหงิดแล้วก็คิดไปเองฟุ้งซ่านว่าอืมเขาว่าเราเขากระแทกแดกดันเราไม่ได้เลยเราต้อง ตอบโต้เขาด้วยกิริยาวาจาที่ไม่สุภาพ จนเจ้านายปวดหัวบ่อยๆ แต่พอทำนี้นะคะใจเย็นลงค่ะใครจะพูดยังไงก็รู้สึกว่าจะนิ่งอ่ะ ไม่อยากจะโต้ตอบไม่อยากจะไป ต่อเถียงไม่อยากจะมีเรื่อง รู้สึกมันเย็นมันรับฟังได้มันได้ยินได้ได้ยินอะไรที่ไม่ดีก็ได้ยินได้ ใครจะพูดยังไงก็ได้ยินได้แล้วก็ไม่อยากจะแบบว่าคุยให้มีเรื่องมีราวใจมันเย็นลง แล้วเวลาคุยนี่ก็ใช้เหมือนมีสมาธิมากขึ้นนะไม่โวยวายหรือไม่ใช่ไม่ไม่ใช้คำพูดที่ไม่ไม่น่าฟังอ่ะมีความรักเพื่อนมากขึ้น แล้วก็มีความสุขเวลาทำงานอ่ะมันสบายใจถ้าเราไม่ได้คิดอะไรฟุ้งซ่านหรือคิดอะไรที่ไม่ดีกับคนอื่นอ่ะกลายเป็นว่าเราจะคิดถึงเพื่อนที่ร่วมงานกันว่าเฮ้ยเพื่อนมีเหตุผลเราต้องฟังเพื่อนหรือทำงานร่วมกับเพื่อนแล้วเราจะสบายค่ะมีความสุข เราจะไม่คิดถึงว่าเฮ้ยคนนู้นว่าเราคนนี้ไม่ชอบเราไม่มีเลยตรงนี้มันทำให้เราแบบดีมากๆอ่ะมีความสุขในการทำงาน มีความสุขที่ได้คุยกับเพื่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ จากทำงานเนี่ยนะแต่ก่อนที่ก่อนจะทำ เอส แอนด์ ดี นะคะ เหนื่อยมากทำงานนี่เหนื่อย เดินขึ้นบันไดไปชั้นสี่ชั้นห้าก็เหนื่อยหอบ แต่พอทำ เอส แอนด์ ดี ไอ้เหนื่อยนี่มันน้อยลงมากเลยค่ะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แล้วทำงานเนี่ยเรารีบทำทำทำทั้งวันน่ะทำตั้งแต่เช้าจนมืดเนี่ยทั้งวันเลยเอ้ยจนขอโทษจนเย็นเนี่ยค่ะเราเหนื่อย เหนื่อยมากแล้วต้องรีบขึ้นมาทำ เอส แอนด์ ดี เนี่ยโอ้โหเหนื่อยสุดๆ แต่พอทำ เอส แอนด์ ดี แปลกค่ะ หายแค่สิบนาทีเราหายเหนื่อยเลย เราหายเหนื่อยมือไม้เนี่ยเราหายเมื่อยเลยค่ะ จะหายไปเลยไม่รู้สึกเลยว่าเหนื่อยหอบเหมือนตอนก่อนเรามา จริงๆค่ะ แล้วอารมณ์เนี่ยยอมรับเลยว่าเย็นลงมาก เย็นลงแบบไม่น่าเชื่อรู้ตัวเองเลยว่าเย็นลงเยอะขนาดเพื่อนๆยังบอกเลยว่า พี่ยาอารมณ์เย็นลงเยอะเลยดีมากเลย ก็เลยบอกเพื่อนๆให้ทำแบบพี่ทำจริงๆตั้งใจทำแล้วจะมีความรู้สึกคิดอะไรที่แบบว่ามันดีขึ้นน่ะมันคิดเป็นบวกหมดเนี่ยไม่ว่าจะรู้สึกว่าคนนู้นไม่ดีกับเราคนนี้ไม่ดีเราก็คิดเป็นบวกกับเขาค่ะ คิดเป็นบวกคิดแล้วมันทำให้เราสบายใจให้เรามีความสุข เรามีความสุขถ้าเราคิดแบบนี้เรามีความสุขมากกว่าที่เราจะไปคิดแค้นเขาหรือโกรธเขา แค่นี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ มิปูเป้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักเครื่องมือ เอส แอนด์ ดี นะคะ ที่มิตรก็ได้นำเข้ามาให้ใช้ในที่โรงเรียนนะคะ จะเป็นคนที่หัวรั้นค่ะ แล้วต่อต้าน พอเริ่มแรกในวันแรกเลย ที่จะได้ปฏิบัติสิ่งนี้ จะเป็นคนที่แอนตี้มาก แล้วก็ทำให้ตัวเองเบื่อไปทั้งวันเลยวันนั้น แล้วก็บอกว่าทำเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร เสียเวลาเปล่าๆ เวลาทำงานก็ไม่พออยู่แล้ว แล้วต้องมานั่งทำอันนี้อีกเอ่อครอบครัวก็ต้องดูแล นั่นเป็นสิ่งแรกที่คิดนะคะ แต่ต่อมาก็ต้องทำทุกวัน ทุกวันที่ปฏิบัติ เพราะเหมือนกับโดนบังคับทำทุกวัน แต่พอได้สัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้เข้ามาในชีวิตของเรา มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย จากเบื้องต้นที่คิดในการติดลบ แต่ตอนนี้ มันทำให้เราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ จากที่จิตใจไม่ดี เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ กลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แต่ก่อนนะคะ จะเป็นคนที่เห็นอะไรแล้วเนี่ยจะโมโหอารมณ์ร้อนมากๆ กลับที่บ้าน เจอลูกๆที่บ้าน ก็จะวีน ก็จะเหวี่ยงใส่ เจออะไรก็จะขวางหูขวางตาไปหมดนะคะ ก็จะแก้นิสัยตัวเองตรงนี้ไม่ได้ พอมาได้นั่งปฏิบัติตรงนี้ ได้มานั่งทำนานาจิตตัง ได้ทำสมาธิเหวี่ยง ทำให้ตัวเองเนี่ยใจเย็นลงขึ้น กล้าที่จะพูดกับครอบครัว กล้าที่จะบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ย ปฏิบัติมาเนี่ย ที่แม่ทำมาเนี่ยมันดีจริงๆ แล้วก็ได้ชักนำคนในครอบครัวก็คือเริ่มต้นที่ลูกของตัวเองก่อนทั้งสองคนนะคะ มีลูกสาวสองคนแล้วก็มีแฟนหนึ่งคน มาเริ่มปฏิบัติที่บ้านก่อน เริ่มแรกเด็กๆไม่ค่อยที่จะทำค่ะ แต่พอได้ปฏิบัติแล้วเด็กๆเขาจะมีความสนุก แล้วเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาได้ไปนั้นคือการได้ออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาได้ฝึกสมาธิขั้นหนึ่งที่เข้าไปในตัวเขา และการเปลี่ยนแปลงของตัวเขาเนี่ยทำให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้น มีรู้จักหน้าที่ของตนเอง รู้จักสัมมาคารวะ ส่วนในเรื่องของแฟนเนี่ย จากแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ พูดยากบอกอะไรแล้วก็นิ่งเฉยอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะทำอยากจะนั่งอยู่เขาบอกว่าเขาทำงานเหนื่อยแล้วไม่อยากจะทำอะไรแล้วแต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องบอกเขาจะรู้หน้าที่ของเขาเขาเห็นเราทำอะไรเขาก็จะไปทำอย่างอื่นแทนที่แบบคือช่วยกันทำในครอบครัวค่ะแล้วก็พอมีกิจกรรมนี้เข้ามาในครอบครัวทำให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้นและการปฏิบัติทุกๆเย็นเนี่ย ออพอแฟนกลับมาจากที่ทำงานลูกๆก็จะเรียกพ่อมาทำงานมาปฏิบัติด้วยกันนะคะส่วนในเรื่องของตัวเองเนี่ยจิตใจตอนนี้เป็นคนที่ใจเย็นนะคะร่างกายแข็งแรงจิตใจดีถ้าเกิดมีใครมาพูดกระทบกระทั่งก็จะไม่โวยวายและไม่คิดมากแล้วก็จะใช้คำพูดว่าปล่อยให้เขาพูดไปแล้วเรามาคิดทีหลังว่านานาจิตตังนะและถ้าทุกคนได้ปฏิบัติเครื่องมือนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนะครับธนภูมิทาวลินะครับ สอนวิชาเคมีม.ปลายนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับที่ยังไม่ทำ เอส แอนด์ ดี ปรากฏว่าเวลาตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยช่วงเช้าๆนะครับจะรู้สึกไม่ไม่ค่อยสดชื่นนะครับคือง่วงนอนตลอดเวลาเลยนะครับเวลามาทำงานเนี่ยก็มีง่วงนะครับมีเกิดอาการง่วง แล้วก็ <coughs> เป็นเรียกง่ายว่าเป็นคือเป็นหวัดเป็นไข้ง่ายนะครับต้องกินพวกวิตามินซีวิตามินอีพวกนี้นะครับประจำแต่พอได้มาทำ เอส แอนด์ ดี นะครับปรากฏว่า คือเราไม่ต้องทานยาพวกนี้นะครับเราก็ไม่ค่อยเป็นหวัดนะครับแล้วก็เวลาทำ เอส แอนด์ ดี เนี่ยช่วงที่ตอนเย็นนะครับส่วนมากจะไปเตะบอลนะครับไปเล่นกีฬานะครับเวลาทำ เอส แอนด์ ดี เนี่ย บนชั้นห้านะครับประมาณสี่สิบนาทีนะครับ เราเต้นไปนะครับเต้นไปเรื่อยเหมือนกับได้ออกกำลังกาย พอไปถึงหน้าสนามนะครับสนามบอลเนี่ยเราไม่ต้องคือไม่ต้องวอร์มร่างกายเลยนะครับเราสามารถเล่นได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแต่ก่อนเนี่ยพอไปถึงเนี่ยต้องวอร์มร่างกายก่อนถึงจะเล่นได้นะครับไม่งั้นเป็นพวกเป็นตะคริว นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือนะครับได้ทำ เอส แอนด์ ดี แล้วเนี่ยทำให้พูดง่ายคือความจำดีขึ้นแล้วก็มีสมาธิในการทำงาน นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม นะครับแล้วก็โล่ง นะครับรู้สึกว่าตอนตอนที่ทำเนี่ย นะครับเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยตัวเองโล่งนะครับเหมือนไม่มีอะไรเลยเกิดแบบผ่อนคลาย นะครับแล้วก็ ถ้าอยากรู้นะครับว่าทำ เอส แอนด์ ดี ดียังไงนะครับลองมาทำดูแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออนุกูลกสินครับ อยู่ โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาอยู่แผนกฝ่ายอาคารสถานที่ซ่อมบำรุงครับ เอ่อ ตอนแรกๆเลยนะครับ ที่ คุณครูก้อยนะครับ ได้พาไป ทำกิจกรรม เอส แอนด์ ดี นะครับ ที่ พระรามเก้าครับ คือว่า ใหม่ๆเลยทำที่พระรามเก้านี่ ไม่คิดว่า จะ ไม่คิดว่าจะทำได้ครับเพราะแต่ก่อนนี้ก็เป็นคนแบบขี้เหล้าเมายาดูดบุหรี่ทุกอย่างครับพอเริ่มทำทำมาจากพระรามเก้า ไปต่อยอดที่ ไปต่อยอดที่ศูนย์ Plarnkhoi ที่จังหวัดอุบลนะครับ พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับจากคนที่เคยกินเหล้าดูดบุหรี่ ก็ลดไปได้ละไปได้เยอะเลยครับ ทำให้สุขภาพตอนนี้เริ่มแข็งแรงขึ้นจากมือมือนี่ชาครับชาไปข้างหนึ่งมือซ้ายผมเนี่ย แต่ตอนนี้เริ่มกำได้ทำงานได้ แข็งแรงขึ้นเยอะครับสภาพแข็งแรง วิ่งเวิ่งตอนนี้ ไม่ค่อยเหนื่อย พอทำทำไปรู้สึกว่า แข็งแรงก็เลยทำทุกวันครับกลับถึงบ้านวันไหนยิ่งวันไหนที่ถ้า ก่อนนอนนี่ถ้าไม่ทำนี่บางทีนอนไม่หลับครับต้องทำก่อน แล้วก็นอน ถามว่า ทำแล้วได้อะไร ทำแล้ว ไม่ได้แล้วครับได้กับตัวเองใครที่เขาทำที่เหมือนพ่อครูบอกว่า ทำ ให้เหวี่ยงที่เขาบอกทำอย่าไปคิดว่าจะได้อะไรให้เหวี่ยงทิ้งทำแล้วไม่ได้อะไรครับมันรู้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องลองทำดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าทำแล้วได้อะไรครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกวินธิดาสุนบวบค่ะ เป็นครูสอนการงานนะคะ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ เอส แอนด์ ดี ครั้งแรก ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ก็ปฏิบัติไปตามคำสั่งของผู้บริหารนะคะ แต่ เมื่อได้ไปพระรามเก้า ตอนแรกก็ยังค้นหาอะไรไม่เจอนะคะ จนวันหนึ่งผู้บริหาร พาไปศูนย์ Plarnkhoi นะคะ เปิดจิตใจให้มันกว้างขึ้น ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอการเข้าจิตเข้าไป search inside out ของตัวเอง ไปดูอะไรที่เรามองไม่เห็น มันคืออะไร ทำให้เรารู้ว่า เมื่อไปศูนย์พลังข่อยแล้วเนี่ย เรากลับพบเจออะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเรา จนบางครั้งรู้สึกว่าสิ่งที่เราแสดงออกมา มันคือการเข้าทรงหรือเปล่า คนอื่นที่มองเห็น เขาจะว่าเราบ้าหรือเปล่า จนไปเจอแม่ชีรูปหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่า ให้ทำต่อไป มันคือดวงจิตของเราตั้งแต่อดีตชาติ ไม่รู้ว่าชาติไหน ตรงนั้นนะคะ เป็นแรงผลักดันให้ตัวดิฉันเนี่ย ตั้งใจฝึกทำมาตลอดค่ะ แต่รู้ว่า นำนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยกลับมาใช้ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุข ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรนะ มันมันของง่าย มันรู้สึก ได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ มันดีกับจิตของตัวเองอะค่ะ แต่สิ่งที่ได้คือมีความ สุขทุกครั้ง ที่ที่ได้ทำ แม้ใครจะมองว่าเหมือน เหมือนเราเป็นคนบ้าแต่สิ่งที่ได้คือ ใจเรามีความสุข ร่างกายเรารู้สึก แข็งแรงรู้สึกสดชื่น ทุกครั้งที่ทำเหมือนมีพลังบางอย่างมี มีพลังหรือมีอะไรที่หมุนอยู่ในร่างกายตัวเองอยู่ตลอด เราไม่เคยบังคับเขาให้ทำอะไรแต่เขาทำด้วย ด้วยจิตที่ว่างเปล่า แล้วสิ่งที่ได้ก็คือความรู้สึกที่ สุขใจมีความสุขทุกครั้งที่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ